กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้เหมือนเดิมเลยนะครับนะผมมีพระเครื่องนะครับหลวงปู่แผ้วนะ ก็ไม่ได้เยอะมากพี่ๆนะครับ ตามสไตล์นะครับนะก็มาเปิดราคาเหมือนเดิมนะครับนะ มาชมกันที่รุ่นแรกนะครับ ตะกรุดพระพายสะกดทับพี่ๆนะครับ ที่ผมได้มาจากคลิปก่อนนะครับนะตอนนี้ก็จะหมดแล้วพี่ๆนะครับ มีเหลือแค่สองดอกเท่านั้นนะครับพี่ๆนะ นี่ตะกรุดพระพายสะกดทับนะครับ ออกวัดหนองพงนกปีห้าศูนย์นะครับนะเข้าพิธีใหญ่พิธีจักรพรรดิมหาจาธิราชร้อยแปดคณาจารย์ปลุกเสก นะครับนี่ นะมีเขียนอยู่บริเวณตะกรุดด้วยนะครับพี่ๆนะ อ่าลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นแบบดอกเล็กนะครับพี่ๆนะความยาวประมาณสองนิ้วด้วยกันนะครับ แล้วก็ตอกโค้ดสองฝั่งนะครับปวโรห้าศูนย์แบบนี้นะครับนะเอาดอกละพี่ๆดอกละสองร้อยบาทราคาเดิมนะครับ ดอกละสองร้อยบาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับ จะหมดแล้วนะครับพี่ๆนะ แล้วก็ต่อไปนะครับ ตะกรุดสามกษัตริย์นะครับนะเข้าพิธีเดียวกันนี่เข้าพิธีเดียวกันเลยพี่ๆกับตะกรุดพระพายสะกดทับนะครับร้อยแปดคณาจารย์ปลุกเสกนะครับ ปีห้าศูนย์หลวงปู่แผ้วเปาวโลเป็นประธานในปีอ่าเป็นประธานในพิธี นะครับพี่ๆนะนี่ตะกรุดสามกษัตริย์นะครับ มีสีทองสีเงินแล้วก็สีนาคนะครับ เอาราคาเดิมพี่ๆนะครับสามร้อยบาทนะครับนะจัดส่งให้ฟรีนะครับนะสามร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับ ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆนะ อ่าต่อไป นะครับเหรียญเปิดโลกพี่ๆนะครับ องค์นี้นะผมเช่ามาแบบสภาพนี้เลยพี่ๆนะครับเลี่ยมผ่านการใช้งานมานะแต่ใช้น้อยพี่ๆนะเลี่ยมผ่านการใช้งานมานะครับนะถือว่ายังโอเคแล้วก็ยังใหม่อยู่ยังดูใสอยู่พี่ๆนะครับเลี่ยมก็งานสวยเลยพี่ๆนะครับ ด้านในองค์พระนะผมเช่ามาเนี่ยเพราะว่าไม่มีคราบ ลายนิ้วมือเลยนะครับนี่คือบ่งบอกได้ว่างานเลี่ยมของช่างอ่าของช่างท่านนี้นะค่อนข้างปราณีตนะครับเลี่ยมดีเลยนะครับนะนี่ นะครับได้มาหนึ่งองค์นะครับ สภาพถือว่าสวยพี่ๆนะครับ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะออกวัดรางหมันปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับจัดสร้างทั้งหมด สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเท่านั้น นะครับ แล้วก็ได้กล่องเดิมมาด้วยนะครับณปัจจุบันผมมองว่าเหรียญเปิดโลกเนี่ยน่าเช่านะพี่ๆนะราคาก็อ่าเอื้อมถึงนะครับได้สองพุทธคุณนะครับหลวงปู่ทวดด้านหลังหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับ องค์นี้ขอเปิดราคาเก้าร้อยบาทพี่ๆนะครับมีกล่องแล้วก็ได้เลี่ยมนะครับเอาเก้าร้อยบาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับท่านใดเช่าไปแล้วนะห้อยขึ้นคอสบายใจได้เลยพี่ๆนะครับเก้าร้อยบาทพร้อมส่งนะครับนะแล้วก็ต่อไปนะครับเหรียญพิทักษ์แดนใต้ นะครับนะเหรียญพิทักษ์แดนใต้นะองค์นี้สภาพแบบ อ่าเรียกได้ว่าสภาพหิ้งพี่ๆนะครับนะสภาพหิ้งนะไม่มีห่วงนะครับอันนี้ผมเปิดราคาแบบหย่อนสวยนะพี่ๆนะหนึ่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เอา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับพี่ๆนะ นี่ราคานี้นะครับ พี่ๆไม่ต้องไปเดินหาเองตามสนามนะ ไม่ต้องไปเดินหาเองตามสนาม นะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปเช่าแบบวัดตาวัดใจนะครับ ได้จากผมไปนะครับ ผมรับประกันพระแท้ทุกรายการ นะครับ องค์นี้เอา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท มีแค่องค์เดียวเท่านั้นพี่ๆ ถ้าสภาพสวยๆ สภาพเดิมๆนะครับ ผิวเต็มกว่านี้นะ เปิดราคาพี่ๆ ไม่ต่ำกว่า สองพันห้าร้อย นะครับ ส่วนองค์นี้เอา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ราคานี้เน้นใช้พุทธคุณพี่ๆนะครับ พระไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะ ผมมองว่าสภาพน่ารักพี่ๆนะครับ แต่เปิดหย่อนให้นะ ไม่มีห่วงนะครับ ท่าน อ่า ท่านใดนะครับนะ เช่าไปราคานี้นะครับ นำไปศึกษาได้พี่ๆนะครับ นำไปส่องดูพระแท้ได้นะครับ นะ ไว้เป็นความรู้นะครับ แล้วก็บูชาได้ด้วยนะครับ พระมีพุทธคุณเหมือนกันนะครับนะ พิทักษ์แดนใต้ออกวัดกำแพงแสนพี่ๆปีห้าศูนย์นะครับ ถือว่าเป็น อ่า เป็นเหรียญที่หลวงปู่แผ้วท่านปลุกเสกในกุฏิเดี่ยวของท่านนะครับนะ ยาวนานที่สุดเลยก็ว่าได้พี่ๆนะครับนะ อันนี้เรียกได้ว่าสภาพยิ่งพี่ๆนะ สภาพน่ารักนะครับ พระเน้นใช้พุทธคุณนะครับ เช่าไปศึกษาได้เลยพี่ๆ หรือว่าบูชาได้นะครับนะ พระมีพุทธคุณเหมือนกันนะครับ เอา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับ มีแค่องค์เดียวนะพี่ๆนะ อันนี้เปิดหย่อนนะครับ อ่ะ แล้วก็ต่อไป นะครับ เป็นเหรียญลายเซ็นนะครับ เหรียญลายเซ็นเฮงๆรวยๆนะครับ วันนี้ได้มาอีกหนึ่งองค์พี่ๆนะครับ ต่อโค้ดเฮงๆรวยๆด้านหลังนะครับ แล้วก็เป็นยันสวนนะครับ ยันกลับร้ายกลายเป็นดีขององค์หลวงปู่แพ้วปวโรนะครับนะ องค์นี้มีคราบบริเวณจมูกของท่านนิดนึงพี่ๆนี่ นะ มีคราบบริเวณจมูกของท่านนิดนึงนะ องค์นี้ขอราคาพี่ๆ เอา สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แต่โดยรวมนี่สวยพี่ๆนะ โดยรวมนี่สวยนะครับ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ ตอนทำบุญออกวัดพี่ๆราคานะ หนึ่งพัน บาท เนื้อทองแดงนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ องค์นี้เอาแบบราคาจับต้องได้พี่ๆนะครับนะ เอา สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ เนื่องจากว่ามีคราบบริเวณใบหน้าของท่านนะครับนะ ผมเลยเปิดแบบเปิดหย่อนให้นะครับ เอา สี่ร้อยห้าสิบ พร้อมส่ง นะครับ ที่จริงแล้วภาพบล็อกนะครับ ผมมักจะแจ้งทุกคลิปเลยพี่ๆนะครับนะ เป็นเรื่องปกตินะครับ ของเนื้อทองแดงนะครับ ขององค์หลวงปู่แผ้วปวโร นะครับนะ มีมากมีน้อยอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ถ้าขึ้นอยู่บริเวณใบหน้าผมเปิดหย่อนให้แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เช่าพระจากผมนะ ไม่มีวัดตาวัดใจพี่ๆนะครับ สวยบอกสวยไม่สวยแจ้งตรงๆนะครับ องค์นี้เอา สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ถ้าสวยๆนะ ใบหน้าของท่านไม่มีคราบเลย ผมเปิดราคา หกถึงแปดร้อย บาทพี่ๆ แล้วแต่บางช่วงจะได้มาด้วย นะครับ องค์นี้เอา สี่ร้อยห้าสิบ พร้อมส่ง นะครับ แล้วก็ได้กล่องเดิมไปด้วยแบบนี้เลยนะครับ เอา สี่ร้อยห้าสิบ บาทพร้อมจัดส่งนะครับ แล้วก็ต่อไปพี่ๆนะครับเป็นพระผงนะเป็นพระผงท่ากระดานนะครับรุ่นอริยทรัพย์ออกวัดกำแพงแสนปีห้าสิบนะครับถือว่าเป็นพระที่มีประสบการณ์ในราคาหลักร้อยราคาจับต้องได้พี่ๆนะครับพระมีประสบการณ์เกี่ยวกับอาวุธปืนนะพี่ๆนะวันนี้มีสององค์นะครับพร้อมเลี่ยมใหม่ๆเลยนะครับเลี่ยมใหม่มือหนึ่งไม่เคยผ่านการใช้งานพี่ๆนะครับแต่ผมจะเปิดราคาไม่เท่ากันนะพี่ๆนะเดี๋ยวมาชมที่องค์แรกก่อนนะองค์นี้เอาราคาสี่ร้อยบาทพี่ๆนะครับขอเปิดราคาสี่ร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับราคานี้พร้อมพร้อมส่งนะครับแล้วก็ได้เลี่ยมใหม่มือหนึ่งไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับท่านใดเช่าไปแล้วก็สามารถห้อยขึ้นคอสบายใจได้เลยนะครับพี่ๆนะอันนี้เอาสี่ร้อยนะครับพร้อมส่งนะครับเอาสี่ร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับพระเน้นใช้พุทธคุณพี่ๆนะครับส่วนองค์ต่อไปนะองค์นี้ผมเปิดราคาสามร้อยพี่ๆหย่อนให้นิดนึงนะครับเอาสามร้อยนะครับเพราะว่าพระเนี่ยอันนี้แจ้งตรงๆพี่ๆผมทำตกนะผมทำตกแล้วก็แกนพระเนี่ยหลุดนี่ แกนหลุดพี่ๆนี่นะครับเขย่ามีเสียงนะเพราะว่าแกนหลุดนะแกนกลางหลุดนะครับออกจากองค์พระนะแต่พระไม่มีแตกพี่ๆนะครับไม่มีแตกไม่มีลานผมตรวจสอบดูแล้วนะครับแค่หลุดแกนเฉยๆนะอันนี้เอาสามร้อยบาทพี่ๆนะครับเอาสามร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับห้อยขึ้นคอได้เหมือนกันพี่ๆแต่แกนหลุดนะ อ่าอันนี้แจ้งตรงๆพี่ๆส่วนองค์นี้เอาสี่ร้อยนะครับองค์แรกก็สี่ร้อยนะขวาสี่ร้อยนะครับซ้ายสามร้อยบาทนะครับมีสององค์ นะครับนะแล้วก็ต่อไปนะครับท่านใดที่มีงบน้อยนะครับแต่อยากได้พระเหรียญนะขององค์หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับสักหนึ่งองค์นะแนะนำนะครับนะเหรียญพุทโธนะครับวันนี้นะมีเพิ่มแล้วพี่ๆนะครับที่ไม่ทันในรอบที่แล้วนะครับนะ มีมาเพิ่มแล้วนะครับเปิดราคาเดิมมาองค์ละสามร้อยบาทนะครับพี่ๆนะองค์ละสามร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับนะเหรียญมีขนาดกำลังพอดีพี่ๆนะครับเลี่ยมใหม่ๆสวยๆนะครับพร้อมบูชาขึ้นคอได้เลยนะครับด้านหลังเขียนว่าพุทโธนะครับแล้วก็ตอกโค้ดเป็นอายุยืนด้านล่างนะครับนะนี่ลักษณะเป็นลักษณะของเหรียญก็จะเป็นเหรียญแบบทรงกลมนะครับพี่ๆไม่มีห่วงนะครับขนาดกำลังพอดีเลยนะครับเอาสามร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับเด็กๆห้อยได้นะครับคุณผู้หญิงก็ห้อยดีนะครับผู้ชายก็ห้อยได้พี่ๆนะครับแล้วแต่ทุกท่านจะสะดวกเลยนะครับนะเอาสามร้อยบาทพี่ๆนะครับสามร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับสภาพสวยๆนะพระราคาจับต้องได้พี่ๆนะครับสามร้อยบาทไม่มีบวกค่าส่งเพิ่มนะครับได้เลี่ยมใหม่ไปด้วยเลยนะครับนะแล้วก็ต่อไปนะครับเหรียญผูกพัทธสีมานะครับนะ นี่เหรียญผูกพัทธสีมาเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับออกวัดรางหมันนะครับปีห้าหกนะครับนะปีเดียวกับเหรียญเปิดโลกนะครับปีเดียวกับเหรียญอ่าใบขี้เหล็กรุ่นสุดท้ายนะครับพี่ๆนะ นี่เหรียญผูกพัทธสีมานะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกวัดรางหมันนะครับสภาพสวยเลยนะครับลักษณะของเหรียญนะเหรียญมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะพี่ๆนะ เหรียญผูกพัทธสีมาผมไม่ชมนี่เปรียบเทียบกับเหรียญเปิดโลกนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบกับเหรียญพิทักษ์แดนใต้นะครับเห็นไหมครับลักษณะของเหรียญเนี่ยมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็เหรียญปราบไพลีพี่ๆนี่เห็นไหมครับ อ่าสภาพสวยงามนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่มีเอกลักษณ์ค่อนข้างสูงนะครับพี่ๆนะหลวงปู่แผ้วปวโรท่านแบบ ใบหน้าของท่านดูดุดันเข้มขลังมากๆนะครับนะหันข้างนิดนึงนะครับไปทางด้านซ้ายมือของผมพี่ๆนะครับสวยงามนะครับนี่นะรับประกันพระแท้ทุกรายการนะครับพี่ๆนะเช่าจากผมนะสบายใจได้เลยนะครับสำหรับเหรียญผูกพัทธสีมานะครับนะพร้อมเลี่ยมนะครับอันนี้เลี่ยมใหม่ไม่เคยผ่านการใช้งานพี่ๆนะครับขอเปิดราคาหกร้อยบาทนะครับนะเอาหกร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับสีผิวแบบสวยๆเลยนะครับนะเนื้อทองแดงผิวไฟออกส้มๆนะครับเอาหกร้อยบาทพี่ๆนะครับหกร้อยบาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับนะ แล้วก็ต่อไปนะครับเหรียญป่าไพลีนะครับหลายๆท่านก็ อ่ารอบที่แล้วนะเช่าไม่ทันนะครับสำหรับโค้ดปาวโลนะหลายๆท่านอยากได้ตอนนี้หายากมากๆพี่ๆนะโค้ดปาวโลนี่หายากมากนะครับองค์นั้นบังเอิญเจอมาจริงๆนะครับพี่ๆนะแต่วันนี้ผมมีเป็นโค้ดกอไก่นะเอามาเปิดราคาให้กับพี่ๆได้เช่าบูชากันนะครับงานนี้ขอเก้าร้อยบาทพี่ๆนะครับได้พระพร้อมเลี่ยม นะครับเอาเก้าร้อยบาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับนะนี่รับประกันอ่า พระแท้นะครับเลี่ยมสวยนะครับนะผิวสวยเดิมนะครับไม่มีแต่งไม่มีทำไม่มีเช็ดไม่มีล้างนะครับนะทุกกรณีนะครับนะนี่นะครับอ่าสวยงามนะครับ นี่นะครับอ่าสำหรับเหรียญปลาไพลีนะครับพี่ๆนะโค้ดกอไก่จัดสร้างทั้งหมดนะครับ สองหมื่นสี่พัน เหรียญนะครับแล้วก็แบ่งเป็นโค้ดปาวโล หกพัน เหรียญ นะครับออกวัดรางหมันปีห้าสี่ นะครับนะเป็นเนื้อทองแดงเลี่ยมเก็บห่วงเดิมให้นะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็นหนุมานเชิญธงนะครับพี่ๆนะครับแกะบล็อกสวยงามคมชัดนะครับพุทธศิลป์ดูสวยงามเข้มขลังมากๆนะครับโค้ดกอไก่แล้วก็ ตอกเป็นแปดสิบเก้านะครับแปดสิบเก้าเนี่ยไม่ใช่ ไม่ใช่เลข serial number นะครับพี่ๆนะไม่ใช่เลข serial number นะครับหลายท่านเข้าใจผิดนะครับรุ่นนี้ไม่ตอกเลข serial number นะครับพี่ๆนะแปดสิบเก้าเนี่ยเป็นอายุของท่านนะครับณช่วงเวลานั้นนะครับพี่ๆนะ นี่แปดสิบเก้าเนี่ยจะเป็นอ่า เป็นเป็นเลขอายุของท่านนะครับช่วงปีห้าสี่นะครับจะตอกแบบนี้ทุกองค์พี่ๆนะครับตอกทุกองค์เลยนะครับเอาเก้าร้อยบาทพี่ๆนะครับขอเก้าร้อยบาทพร้อมส่งนะครับได้สวยแน่นอนนะครับนะสวยงามแน่นอนนะครับ อ่ะอ่ามาชมกันที่รุ่นต่อไปนะครับเป็น เหรียญคงกระพันนะครับพี่ๆนะคงกระพันร้อยปีหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับเป็นเนื้อเงิน นะครับเนื้อเงินนะครับนะ อ่าอันนี้ได้สีเดิมจากวัดพี่ๆแล้วก็พระมีกล่องเดิมนะครับนะเหรียญคงกระพันชาอ่าขออภัยนะครับคงกระพันร้อยปีนะครับไม่ใช่คงกระพันชาตรีนะถ้าคงกระพันชาตรีเนี่ยราคาหลายๆหมื่นบาทเลยพี่ๆนะ นี่นะครับหลายๆท่านก็นิยมนะครับมาบูชาเป็นรุ่นนี้แทนนะครับคงกระพันร้อยปีนะครับนะราคาก็ ถูกกว่าเยอะเลยนะครับแล้วก็หลวงปู่แผ้วปวโรท่านเมตตาปลุกเสกให้เหมือนกันนะครับนี่ ด้านบนเขียนว่าคงกระพันร้อยปีนะครับตรงกลางเหรียญก็จะเป็นหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับครึ่งองค์นะเนื้อเงิน นะครับนะมีฝ้าบ้างพี่ๆนะครับเป็นเรื่องปกติ นะครับของพระเหรียญที่เป็นเนื้อเงินนะครับขององค์หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับเปรียบเสมือนเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆนะเนื้อทองแดงก็ต้องมีคราบบล็อกนะครับเนื้อเงินก็ต้องมีฝ้า นะครับนะนี่นะครับสภาพสวยนะขอเปิดราคานะครับ องค์นี้สองพันห้าร้อยพี่ๆนะครับเปิดราคาองค์นี้ สองพันห้าร้อย บาทเป็นราคาพร้อมจัดส่ง นะครับนะแล้วก็มีกล่องเดิมนะครับมีแค่หนึ่งองค์พี่ๆนะครับมีแค่หนึ่งองค์นะเอา สองพันห้าร้อย บาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับได้มาแค่หนึ่งองค์เท่านั้นนะครับพี่ๆนะ นี่นะครับ ต่อโค้ดเนื้อเงินชัดเจนนะครับสีผิวเดิมสวยนะครับไม่มีเช็ดไม่มีล้างพี่ๆรับประกันพระแท้ผิวเดิมๆนะครับไม่มีตกแต่งแน่นอนนะครับเช่าจากผมนะสบายใจได้เลยพี่ๆนะครับด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นแบบยันเถาะพี่ๆแบบกลับหัวนะ หัวจะอยู่ด้านล่างนะครับนะนี่สวยงามนะครับพระราชมงคลวชิราคมนะครับวัดรางหมัน นครปฐมนะครับนะ สองพันห้าร้อย พร้อมส่งนะครับแล้วก็ต่อไปนะ องค์นี้เนี่ยสวยมากพี่ๆนะครับนะเป็นเหรียญบริบูรณ์ทรัพย์พี่ๆนะเหรียญบริบูรณ์ทรัพย์เนื้อเงินนะครับ องค์นี้เนี่ยผมแจ้งแบบนี้เลยนะฝ้าไม่มีเลย นะครับฝ้าไม่มีเลยนะครับผมกะว่าผมจะเก็บไว้เองนะพี่ๆนะสวยมากนะครับรับประกันความเดิมนะครับไม่มีเช็ดไม่มีล้างพี่ๆนะครับถ้ามีเช็ดมีล้างผมดูออกนะครับนะมีเช็ดมีล้างผมดูออกนะครับนะผมส่องแล้วผมดูออกนะครับผมไม่ได้เป็นคนเก่งนะครับพี่ๆนะแต่ด้วยประสบการณ์นะครับที่พอมีอยู่บ้างนะครับในการดูพระในการเช่าพระนะครับเพราะว่าผมเช่าพระทุกวันพี่ๆนะครับผมยังมีแบบประสบการณ์ติดตัวอยู่บ้างนะครับในการดูพระนะครับนะถ้าเช็ดถ้าล้างทำผิวผมดูออกแน่นอนนะครับพี่ๆไม่ต้องกังวลเลยนะองค์นี้แบบสวยเดิมๆผมรับประกันเลยพี่ๆนะครับสวยเดิมเป็นเนื้อเงินแบบผิวกระจกนะครับพี่ๆนะเหรียญบริบูรณ์ทรัพย์ออกวัดกำแพงแสนปีห้าสี่นะครับนะปลุกเสกในโบสถ์นะครับปีห้าสี่วัดกำแพงแสนนะครับรุ่นพิเศษนะด้านหลังเขียนแบบนี้นะครับตรงกลางเป็นยันนะครับองค์นี้น่าจะมีกล่องนะพี่ๆเดี๋ยวผมหาให้นะครับน่าจะมีกล่องเดิมนะครับขอเปิดราคา สามพัน บาทพี่ๆนะครับได้เลี่ยมใหม่มือหนึ่งไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับเอา สามพัน บาทนะครับเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับนะสวยแน่นอนพี่ๆนี่ดูเส้นแบบ เส้นรัศมีนะเส้นสายฝนพี่ๆนะครับถ้าพระล้างนะหรือว่าเช็ดนะจะเป็นรอยพี่ๆนะ อ่าผมแจ้งแจ้งตรงๆนะครับนี่นะครับ สวยแน่นอนพี่ๆนะสวยแน่นอนนะครับจมูกโด่งสวยเต็มเลยนะครับ เอา สามพัน บาทนะเอา สามพัน บาทพร้อมส่งนะครับตอนแรกอยากเปิดสัก สามพันห้าร้อย พี่ๆสวยจริงๆนะครับสวยจริงๆนะครับอยากเปิดสัก สามพันห้าร้อย แต่เอา สามพัน พี่ๆนะครับเอา สามพัน บาทพร้อมส่งนะครับรับประกันพระแท้ผิวเดิมๆนะครับไม่มีแต่งนะ ไม่มีแต่งไม่มีเช็ดไม่มีล้างแน่นอนนะครับนี่ เช่าไปไม่มีผิดหวังแน่นอนพี่ๆราคานี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับพี่ๆนะ พระเนื้อเงินเนี่ยหายากมากนะที่เป็นเหรียญบริบูรณ์ทรัพย์นะครับเหรียญบริอ่าเหรียญบริบูรณ์ทรัพย์เนื้อเงินจะหายากมากปกตินะเวลาผมเจอก็จะเจอจำพวกเนื้อทองแดงนะครับนะเนื้อทองฝาบาทนะครับแล้วก็มีกระไหลเงินบ้างอ่ามีกระไหลทองบ้างนะครับเป็นบางครั้งนะครับถ้าเป็นเนื้อเงินเนี่ยนานๆครั้งนะครับพี่ๆนะกว่าจะได้มาสักหนึ่งองค์นะครับนี่สวยงาม เอา สามพัน บาทพี่ๆนะครับเช่าไปแล้วนะสวยแน่นอนนะครับสวยแน่นอนท่านได้รับพระสวยแน่นอนนะครับ เอา สามพัน บาทนะครับเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับราคานี้ไม่มีวัดตาวัดใจพี่ๆนะครับนะ นี่เช่าไปแล้วพี่ๆไม่มีผิดหวังแน่นอนนะผมเปิดราคานี้นะครับเอา สามพัน บาทพร้อมจัดส่งนะครับนะสำหรับในวันนี้นะครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดขออภัยพี่ๆทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ